สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ2ตัวนะครับผมสำหรับ UBE แล้วก็ BROOK นะครับผมก็คืออัปเดตกันมาอย่างยาวนานมากๆนะครับผมสำหรับหุ้น2ตัวนี้เนาะ ก็ยังคงอัปเดตต่อไปนะครับผม UBE นะครับ <coughs> ก็คือต้องบอกว่า RSI เนี่ย <coughs> ยังคงยกโลอยู่นะครับผม แล้วราคาเนี่ย ก็ยังมีการย่อตัวไหลลงมาเรื่อยๆตามกรอบ sideway down นี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย ที่เป็นเส้น trend line ที่เราตีกดไว้เนาะยังทะลุไม่ได้เลยนะครับโหยาวนานมากๆ sideway ยาวนานมากๆเริ่มตั้งแต่แท่งนี้เลย วันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่ต้นปีนะครับเพื่อนๆนี้จะปีหนึ่งแล้วนะ โอ้โห sideway down ลงมาเนี่ย จนมาถึงรอบนี้นะครับผมเขาก็ได้ทำ divergence อย่างสวยงามนะครับผม มันสวยจนเกินที่เราจะ ต้านทานอยู่นะครับผมหุ้นจะกลับตัวทุกตัวนะครับผมต้องทำ divergence นะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็ทำ divergence แล้ว นะครับสำหรับ UBE เนาะ ตอนนี้เขาก็ sideway อยู่ในกรอบ 1.49 นะครับดูตรงเมาส์ผมนะ 1.49 แล้วก็ 1.53 sideway อยู่ในกรอบแคบๆนี้นะครับผม ยังไม่หลุดไปไหนนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวดูแท่งนี้สิมีหลุดลงมาหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีฉลับลงมานิดหน่อยเนาะ อยู่แถว 1.48 นะครับผมไม่ฉลับ มันเป็นที่ เราเนี่ย1.49 มีฉลับลงมา 1.48 นะครับผม เดี๋ยวขยับใหม่ก็ได้ นิดเดียวนะครับผม โอเคอยู่ในกรอบนี้นะครับผมแล้วก็จุดตัดขาดทุนของเราให้อยู่ที่ 1.44 นะครับผม ออกก่อน ถ้าหลุดลงมานี่ออกก่อนก็ได้นะครับผม หรือถ้าเขาหลุดลงมาแต่เขายกขึ้นภายในวันก็ ดูอาการไปก่อนนะครับผมสำหรับ UBE เพราะตอนนี้เขาทำ RSI เนี่ยทำ Divergence สวยแล้วนะครับผม แต่ก็มั่นใจเหลือเกินว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีการแบ่งไม้ซื้อไว้แล้วนะครับผม ในกรอบนี้ ในกรอบเนี้ย น่าจะมีการแบ่งไม้ซื้อไว้แล้วนะครับผม ก็ถ้าถามว่าเขาลงมาได้ไหมมันก็ลงมาต่อได้นะครับผมเพราะว่ารันเวย์ของเขาก็มีพื้นที่ให้ลงเนี่ย นะครับแต่เขาทำ RSI เขาทำ Divergence แล้วถ้าลงมาแล้วก็แบ่งไม้อยู่แล้วนี่แล้วก็ทยอยเข้าใหม่ก็ได้นะครับผม ถ้า RSI มันไม่ได้เสียทรงนะเนาะ คือตอนนี้ MACD ของเขาก็ตัดเส้นสัญญาณแล้วเนี่ย คือมันสวยนะครับผมถึงแม้ว่าจะตัดในช่องแคบๆนะครับผมแต่เขาก็ตัดเนาะแล้วก็ทะยานขึ้นไปหาเส้นค่าศูนย์อยู่นะครับผม เว็บของ MACD ของเขาเนี่ยสวยนะMACD ตัดเส้นสัญญาณแล้วเนี่ย นี่ไงเนี่ยเว็บของเขา ค่อนข้างที่จะเป็นเว็บสวยแต่ถ้ามันทับๆกันเหมือนโซนนี้ดูตรงเมาส์นะอันนี้ไม่สวยเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเว็บอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้มันสวยกว่านะครับผมMoney Flow Index เนี่ยหักหัวขึ้นนะครับผม ส่วนADX นะครับผมหักหัวลงก็ต้องบอกว่าการไซด์เวย์นี้มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม หรือว่าการลงครั้งนี้เริ่มที่จะไม่แข็งแรงแล้วนะครับผมถ้าราคาร่วงลงมาอย่างนี้แล้ว ADX มันหักหัวขึ้นนี้เขาต้องบอกว่าการลงมามันแข็งแรงเนาะ ถ้าราคามันทะลุถ้าราคา UBE เนี่ยทะลุขึ้นไปแถวบาท53แล้ว ADX มันหักหัวขึ้นนี่ก็ต้องบอกว่าการขึ้นมาครั้งนี้เริ่มมีนัยยะเริ่มแข็งแรงนะครับผม การดู ADX เนาะ โอเค ก็ยังอยู่ในเกมนะครับผมสำหรับ UBE ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมตามแล้วก็ชอบนะครับสำหรับ UBE มาดูที่โบรกเกอร์บ้าง ก็ยังล่าสุดก็ยังคงเป็นหยวนต้าอยู่นะครับผมให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่2บาท10 ตังค์เนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่บาท48 ตังค์ก็มีเก็บให้เล่นนะครับผม ก็แนวต้านแรกก็ 1.71 นะครับผม 1.75 เนาะ ที่เคยเป็นแนวรับคราวที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็ 1.86 แล้วก็ 1.98 นะครับผมก็แบ่งไม้ขายได้ ตามนี้เลยนะครับผมกระจายความเสี่ยงเนาะแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายคือการกระจายความเสี่ยงอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ โอเคสำหรับ UBE ก็ประมาณนี้นะครับผมยังอยู่ในเกมนะครับ ไม่เสียหายอะไร โอเคตัวต่อไป BROOK นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่ามหากาพย์มากๆเลย คือเนี่ย MACD เขาก็ไม่ค่อยเป็นเว็บเท่าไหร่นะครับผมเรียบๆเคียงๆนะครับผมแต่ RSI เนี่ย คือก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเขาก็ยังคงทำ Divergence อยู่นะครับผม เนี่ย ราคาย่อลงมา RSI ยกโลไป นะครับผมรอปัจจัยบวกอย่างเดียวนะครับผมสำหรับ BROOK เนาะ คือตอนนี้เงียบนะครับผมแล้วก็ยังคงอยู่ในกรอบ sideway down อยู่ ดูซิมีใครมาวิเคราะห์อะไรไหมไม่มีเลยครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่าฝั่ง bid เนี่ยมากันในแถว 0.40 เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ติดที่ 3 ด้วยนะครับผม เทรดได้เฉพาะบัญชี Cash Balance นะครับ แนวต้านตอนนี้ก็ยังคงเป็น 0.45 นะครับขึ้นไปยืนให้ได้ซะก่อนสำหรับ BROOK เนาะแล้วค่อยทะลุเส้น trend line นะครับผมสีขาวเนี่ย ขยายให้ แล้วค่อยมาทะลุเส้น trend line ตรงนี้นะครับผมขึ้นมา คือเส้น trend line บริเวณนี้เส้น EMA 75 เนี่ยมา support อยู่ ทะลุขึ้นไปได้ก็ จะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ BROOK เนาะรอดูไตรมาสแรกของปีหน้าครับ sentiment ตลาดน่าจะดีกว่านี้นะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยให้เขา sideway ออกไปก่อนนะครับสำหรับ BROOK เนาะ ถ้าขึ้นมายืน แถวๆ 0.48 0.51 ได้อีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับ BROOK รอปัจจัยบวกนะครับ รอ sentiment ตลาดให้มันดีๆหน่อยแล้วก็ รอดูว่าธุรกิจ <coughs> ที่ปรึกษาทางด้านการเงินของเขาสำหรับ BROOK เนี่ยธุรกิจ เก่าแก่ของเขาเนี่ย ไตรมาสแรกของปีหน้าสามารถทำเงินได้ไหมนะครับผมน่าทำเงินได้นะครับผมโชว์ปันผลดีๆสวยๆให้เราเห็นเนี่ยแสดงถึงศักยภาพของสภาพคล่อง ของเขาได้เนี่ย ราคาก็น่าจะปรับตัวขึ้นสำหรับ BROOK นะครับผม โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับหุ้นตัวไหนที่ผมเคยอัปเดตแล้วห่างหายไปนานเนี่ยก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็จะนำมาอัปเดตใหม่นะครับผมอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <coughs> สุดท้ายได้สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวีดัสสวัสดีครับ